งานสุ่มของรางวัลแบบโหดๆในถังน้ำเริ่มขึ้นทันที กระดาษใบแรกเปิดมาก็ได้มาร์คโคลนดำ ไม่ทันตั้งตัวหนุ่มคนนี้ถูกป้ายโคลนเต็มหน้า สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันที ใบที่สองยิ่งช็อกกว่าได้ซีฟู้ดชุดใหญ่ กุ้งตัวโตๆเต็มถังจนทุกคนร้องลั่น มาถึงถังตรงกลางด้านหลัง สาวคนหนึ่งกลัวจนไม่กล้าเปิดฝา แต่พอเปิดจริง ๆ กลับดีใจสุดๆ เพราะได้ซีฟู้ดแบบกินไม่อั้น ใบต่อมาเป็นของรางวัลสุดแปลกหนุ่มคนนี้สุ่มได้อินเทอร์เน็ต หนึ่งร้อยแปดสิบกิกะไบต์รอบถัดไป ทุกคนย้ายตำแหน่งกันแบบลนลาน และของรอบนี้เรียกได้ว่าโหดที่สุดคนที่เลือกถังริม ถูกยิงวิปครีมใส่จนแว่นขาวฟุ้งไปหมดยังไม่หมดคราวนี้เป็นรางวัลอาบน้ำฟรี แบบเต็มระบบคนที่อยู่หลังสุดโดนราดน้ำทั้งตัว เปียกตั้งแต่หัวจรดเท้า ต่อไปเป็นรางวัลใหญ่หนุ่มที่เลือกถังริมสั่นไปหมด แต่พอเปิดกลับดีใจสุดๆ เพราะได้ iPad ใหม่เอี่ยม เหลืออีกสองถังหนุ่มอีกคนเปิดได้รางวัลคำทักทายพิเศษจากสาวสวย แต่พอจะเดินเข้าไปหากลับถูกถังบังหน้าแบบฮาๆทันที